หลังจากที่เราสมัครอีเมลของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เรามาในเรื่องของการติดตามช่องกันนะคะ
เราเข้ามาที่ YouTube นะคะ กดลงไปปุ๊บ เราจะเห็นรูปที่เป็นรูปแว่นขยายตรงนี้นะคะ เรากดเข้าไปค่ะ แล้วก็ search คำว่าเก๋ายกกำลังสอง พิมพ์ลงไปเลยค่ะ เก๋ายกกำลังสอง โอเค แล้วก็จะมีรูปแว่นขยายตรงนี้นะคะ กดเข้าไปอีกครั้งหนึ่ง อ่า เราก็จะเห็นคลิปของเก๋ายกกำลังสองเยอะแยะเลยนะคะ เลื่อนลงมาเรื่อยๆนะคะ เราจะเห็นว่าเก๋ายกกำลังสองตรงนี้เรากดเข้าไปค่ะ กดเข้าไปตรงนี้มันก็จะโชว์หน้าช่อง YouTube ของเก๋ายกกำลังสองนะคะ เราเห็นคำว่าติดตามไหมคะ อ่า เรากดติดตามตรงนี้กดเข้าไปตรงติดตามเลยค่ะ เสร็จแล้วพอกดติดตามปุ๊บเนี่ยมันจะมีรูปกระดิ่งขึ้นมา กดไปที่กระดิ่งด้วยค่ะ ตรงกระดิ่งนี้มีความสำคัญยังไง กระดิ่งเนี่ยถ้าเกิดเรากดเข้าไปแล้วนะคะ เราจะไม่พลาดคลิปของเก๋ายกกำลังสองเลยค่ะ
หลังจากที่เรากดติดตามและกดกระดิ่งช่อง YouTube แล้วเนี่ยของเก่าแล้วนะคะ เราเข้าไปที่คลิปนะคะ จะสอนในเรื่องของ การกดไลค์คลิปนะคะ ถ้าเกิดเราชอบคลิปนี้นะคะ เรากดเข้าไปดูปุ๊บแล้วเราชอบขึ้นมานะคะ ให้ทุกคนดูที่ ใต้คลิปวันนี้นะคะ ก็จะโชว์เครื่องหมายต่างๆ ให้กดไปที่รูปมือนะคะ รูปนิ้วอันนี้กดไปปุ๊บ ก็เป็นอันว่าเราอ่ะกดไลค์คลิปนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อมาค่ะ ถ้าเกิดว่าเราชอบคลิปนี้แล้วเราต้องการโชว์ให้เพื่อนดูหรือว่าส่งไปให้เพื่อนดู เราก็กดไปที่ลูกศรอันนี้นะคะ ที่เขียนว่าแชร์นะคะ กดเข้าไปเลยค่ะ ก็จะโชว์มาในหน้าของ หน้านี้นะคะ โชว์หน้านี้แล้วเนี่ย เราจะแชร์ไปที่ไหนคะ Facebook หรือว่า ไลน์ อ่ะ เราแชร์ไปที่ Facebook นะคะ มันก็จะขึ้นไปที่ Facebook ของส่วนตัวของเราเองนะคะ เสร็จแล้วตรงนี้เราก็เขียนเลยค่ะว่าเราชอบหรือเราอะไรกับคลิปนี้นะคะ อ่า ชอบจังเลย แล้วเราก็กดโพสต์เลยค่ะ คลิปนี้ก็จะไปโชว์ใน Facebook ของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ
แล้วถ้าเกิดว่าเราต้องการแชร์คลิปนี้นะคะ ไปให้กลุ่มที่เป็นเพื่อนๆเราในกลุ่ม ไลน์ นะคะ กดไปที่ ไลน์ ตรงนี้ค่ะ นะคะ ทีนี้เราก็เลือกเลยค่ะว่าเราจะให้เพื่อนเราคนไหนได้เห็นคลิปอันนี้นะคะ แล้วเราก็กดไปที่ชื่อเพื่อนเรานะคะ กดแชร์ค่ะ คลิปนี้ก็จะไปโชว์ใน ไลน์ ของเพื่อนๆเรานะคะ เป็นอันเรียบร้อยค่ะ